ผลงานประเภทการปลูกและส่งเสริมการปลูก จากที่เข้าใจว่าหญ้าคาคือหญ้าแฝก ไร่ของดวงพรมิ่งสิริเจริญเลยปลูกอะไรไม่ขึ้น จนเมื่อสถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายเข้ามาให้ความรู้เรื่องการบำรุงดิน ดวงพรจึงเริ่มทำปุ๋ยหมัก ปลูกกล้วย รวมถึงปลูกหญ้าแฝกด้วย ความรู้ใหม่ว่าหญ้าแฝกจะช่วยชะลอการพังทลายของดิน และมีความหวังว่าที่ดินของเธอน่าจะปลูกพืชได้งอกงาม ในบ้านปางขอนมีกลุ่มชนหลายชาติพันธุ์ ใครๆก็ว่าเธอบ้าที่มาปลูกหญ้าแฝก แต่พอปลูกแฝกแล้วได้ผล กาแฟที่ดวงพรปลูกไว้ก็ให้ผลงาม และดินก็ดีขึ้น ปลูกหญ้าแฝกทั้งดอยไม่ยาก แต่สิ่งที่ยากคือทำอย่างไรให้ชาวบ้านเข้าใจ และปลูกหญ้าแฝกเพื่อประโยชน์ในการทำการเกษตร ได้ประสบผลสำเร็จเหมือนอย่างเธอ แต่ดวงพรก็ไม่ท้อ และเธอก็ปลูกหญ้าแฝกต่อไป เพื่อพิสูจน์ให้ชาวบ้านได้เห็นตัวอย่างว่าหญ้าแฝกมีประโยชน์มากเท่าไหร่